ลภัสรินเราก็ถามบอกโอ้พี่เพชรที่เรียงกันเนี่ย 5 เม็ดเลยนะตรงเรียวแหวนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ร้านเพชรครับ ปรากฏว่าเขาก็เอาเครื่องมือมาส่อง นี่ฮะ สงสัยต้องได้ 13,000 เต็มๆแน่เลย
ค่ะ
ระหว่างส่องไปส่องมาส่องไปส่องมา เพชร5 เม็ดจำนวน 0.06 กะรัต ตรงตามข้อมูลใบรับประกันสินค้าเห็นไหมอันนี้ตรงนะแต่ถ้าว่าน้ำหนักไม่ตรงตามที่ระบุในใบรับประกัน เพราะในใบรับประกันเนี่ยมันระบุไว้ที่เท่าไหร่นะครับเมย์
ใบรับประกันค่ะ 1.54
1.54 แต่พอชั่งออกมามันได้ 1.13 ผมไม่แน่ใจทีมงานต้องขอใบรับประกันเดี๋ยวๆเอาขึ้นมาอินเสิร์ตก่อนนะฮะใบรับประกันที่เขาโชว์ต้องเอาใบรับประกันมาก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะประเด็นก็คือว่าพอเขาไปเจอแบบนี้เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่ตรงกับที่เขียนน่ะนี่เราไปร้านเพชรแบบได้มาตรฐานเลยนะคุณผู้ชมฮะ
อืม